MannoriSure นมผงโอจิมิเป็นเคล็ดลับที่มีอายุยั่งยืนจากประเทศญี่ปุ่น เมื่อสองทศวรรษกว่าที่ผ่านมาคุณสมชัย เป็นนักโภชนาการชาวไทยคนหนึ่งเนื่องจากความห่วงใยเรื่องอายุของพ่อแม่ท่านยิ่งอายุอายุสูงสุขภาพยิ่งเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา จากสิ่งเหล่านั้น MannoriSure ได้ประยุกต์ใช้ตามหลักโภชนาการตามมาตรฐานญี่ปุ่นช่วยดูแลสุขภาพอันสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยใช้แหล่งสารอาหารที่มาจากแก่นแท้แห่งธรรมชาติ ทั้งหมดได้ร่วมผสมในแต่ละหยดนมเป็นแห่งโภชนาการที่สมบูรณ์แบบบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงทุกวัน MannoriSure โภชนาการตามมาตรฐานญี่ปุ่นดูแลสุขภาพผู้ป่วยโรคเบาหวานอย่างสมบูรณ์แบบ